สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้สวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศจังหวัดนครปฐมมีต้นไม้มานำเสนอนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้อยู่ในสกุลดิฟเฟนบาเกีย ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือดิฟเฟนบาเกีย hybrid หรือดิฟเฟนบาเกีย Rich Man ชื่อไทยคือต้นเทพเศรษฐี ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ใบรูปขอบขนานปลายใบหม่น พื้นใบสีเขียว กระดูกใบสีเขียวสลับกับขาว มีสีเหลืองทองแล้วก็สีขาวกระจายทั่วใบแบบแรนดอม ต้นเทพเศรษฐี มีลำต้นสีเขียวเข้ม ส่วนก้านและกาบมีสีเขียวลายขาว เป็นแนวยาว ต้นเทพเศรษฐีเป็นดิฟเฟนบาเกียสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมีลักษณะคล้ายดิฟเฟนบาเกียสี่สายพันธุ์ในต้นเดียว ได้แก่ หนึ่ง ดิฟเฟนบาเกียออโรราหรือต้นเทพนิมิต สอง ดิฟเฟนบาเกียไวท์เอ็ดนาต้นเทพมงคล สาม ดิฟเฟนบาเกียอะโมนา ต้นนางพญาเสือโคร่ง สี่ ดิฟเฟนบาเกียบิ๊กเบน ต้นหงสามหาราช รูปลักษณ์ลำต้นหรือใบจะคล้ายๆกับต้นเทพนิมิตมาก ส่วนสีของใบจะคล้ายๆกับต้นเทพมงคลมาก ส่วนลวดลายของลายเส้นของใบจะคล้ายๆกับต้นนางพญาเสือโคร่ง และส่วนสุดท้าย ส่วนลำต้นแล้วก็ก้าน จะมีลวดลายคล้ายๆกับดิฟเฟนบาเกียบิ๊กเบนหรือต้นหงสามหาราชมากๆ สำหรับไม้สกุลดิฟเฟนบาเกีย คนค้นพบก็คือดรโจเซฟดิฟเฟนบา อดีตหัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์เวียนนา มีอยู่ราว ห้าสิบหก ชนิด กระจายพันธุ์อยู่ในอเมริกากลาง อเมริกาเหนือ และอเมริกาใต้ คนไทยรู้จักกันในชื่อดิฟเฟนบาเกียหรือสาวน้อยปะแป้ง เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง อายุหลายปี ลำต้นเป็นข้อป้อง เมื่อมีอายุมาก มักมีใบบริเวณใกล้กับยอด ใบเวียนสลับรอบลำต้น ปลายใบแหลม มีลวดลายแตกต่างกันไป ทุกส่วนของต้นมีน้ำยางใสที่มีสารแคลเซียมออกซาเลต หากกินเข้าไปจะทำให้ลิ้นชาแข็งและพูดไม่ได้ จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าดัมแคหรือว่านไอ้ใบ นิยมปลูกเป็นว่าน เพราะเชื่อว่าทำให้คงกระพันชาตรี มีเรื่องเล่ากันว่า นักมวยและนักเลงจะนำลำต้นมาหั่นเป็นชิ้น ห่อด้วยมะขามเปียกแล้วกลืนลงไป ทำให้มีอาการชาตามผิวหนัง แขน ขา คอบวม ลิ้นคับปาก พูดไม่ได้ หากโดนมีดฟันจะเกิดรอยช้ำเท่านั้น สำหรับประโยชน์ด้านไม้ประดับ สามารถเติบโตได้ดีทั้งปลูกประดับสวนและในบ้าน ชอบแสงแดดรำไร ทนร่มได้ดี สามารถอยู่ในแสงน้อยโดยไม่มีปัญหามากนัก ในอดีตเคยได้รับความนิยมอย่างมาก ปัจจุบันเหลืออยู่ในตลาดไม้ประดับเพียงไม่กี่สายพันธุ์ สำหรับท่านใดชื่นชอบต้นเทพเศรษฐี ผมแนะนำเลยนะครับ ต้นนี้สวยงามมาก รีบเก็บรีบสะสมเลยนะครับ ใครสนใจต้นเทพเศรษฐี โทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด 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 หก หนึ่ง สี่ เก้า สอง สวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศจังหวัดนครปฐมครับ สำหรับท่านใดชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ
I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.